สวัสดีเจ้ามนุษย์ชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม MiesniperTV เช่นเคย วันนี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับผมเป็นการอัปเดตตัวละครที่เข้ามาใหม่ ชื่อว่า อีโวแบมบิน่า ก็เป็นตัวละครหรือการ์ดนะครับตัวใหม่เนาะมากับ costume แล้วก็ตำนานด้วยนะครับ สังเกตนะ ตัวที่มากับตำนานนะครับ หรือมากับ costume อัญมณี costume นะจะเป็นตัวละครที่ เก่งนะครับ ผมมองว่าเป็นตัวละครที่เก่ง แต่ถามว่าเก่งถึงขั้นสู้กับตัว meta ได้ไหมก็ ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับผม <laughs> เพราะเรายังไม่มีตัวนี้ไง แต่ดู skill คร่าวๆแล้วก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรารับในส่วนของ รางวัลในก่อนนะครับผมในกล่องจดหมายแล้วนะ เคลียร์กล่องจดหมายก่อน โอเครับไปครับผม มารับอีกรอบนึง โอ้โหการ์ดเต็มอ่ะ ขายทิ้งครับผม อ่ะโอเคผมก็ รับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพชรเรามีอยู่ 7,838 เพชรนะครับ ไม่รู้จะพอหรือไม่พอก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะสุ่มดูให้หมดเลยนะว่า จะได้กี่ชิ้นนะครับ S นะ S ของอีเวนต์นะครับผม เดี๋ยวเรามาพลิกการ์ดประจำวันกันก่อนนะครับผม จะได้กี่คู่วันนี้ เอา ข้างบนก่อนละกัน อ่ะข้างล่าง โอ้ยได้นะครับ1คู่ คู่2โอ้โหแม่นมากครับผมได้2คู่นะครับผม ถือว่าแม่นนะ ผมว่าถึงผมแม่นพอสมควรนะผม <laughs> มาดูในส่วนของ กิจกรรมกันบ้างนะครับผมนะ เดี๋ยวกิจกรรมที่เข้ามาล่าสุดนะครับผมมาดูในส่วนของประกาศนะครับผม ข้อเสนอพิเศษ Black Friday ปีละครั้งเท่านั้น โอ้โห ปีละครั้งเลยเหรอ อีเวนต์ครบรอบ 11 ปี ระยะเวลาอีเวนต์นะครับ ก็ 25 ถึง 28 นะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ โปรดเลือก skill สำหรับ แบมบิน่า โอ้โห โปรดเลือก skill สำหรับแบมบิน่าด้วยครับ ป้องกันขังคุก สร้างเกติมา อันนี้น่าจะเป็น costume ปะไม่แน่ใจนะครับผมนะ กับการเลือก skill 2 อย่างนะครับผม โอเคครับผม เห็นไหม มีตำนานนะครับ สามารถ อ๋อ นี่ไง มันเลือกได้นะครับผม ข้างบนกับข้างล่าง ข้างบนคือป้องกัน การขังคุกนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น อะไรวะเมื่อกี้เนี่ย สร้างน้ำแข็งไหม <laughs> นะครับผม ก็ความสามารถนะครับคร่าวๆนะครับ ก็ 45% นะครับชาร์จโล่2ขั้นนะครับสูงสุด2ขั้นเนาะ แล้วก็ถ้าไม่แสดงผลบวก 15% นะครับผม แล้วก็เมื่อ 45% นะครับผมสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มนะครับผม ก็ มีชาร์จโล่สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มนะครับผมแล้วก็เคลื่อนย้ายไปพื้นที่ในแถวนะครับ 55% เนาะ โอกาส 45% นะครับป้องกันขังคุกฝ่ายตรงข้ามนะครับผมโอกาส 95% นะครับ ป้องกันอะไรวะเนี่ย อ๋อป้องกัน ฝ่ายตรงข้ามซื้อต่อเหรอใช่ไหม น่าจะใช่นะครับผมแล้ว 85% ป้องกัน skill นะครับผม ป้องกัน skill อะไรวะ <laughs> เดี๋ยวเรากดดูก่อนแล้วกันนะครับผมมันป้องกัน skill อะไรวะงงว่ะเราต้องกดดูนะครับในสีฟ้านะเราอ่านดูให้ครบถ้วนนะครับผม ก็ skill คร่าวๆนะครับนี่ไง อ๋อป้องกันการซื้อต่อนะครับผม ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ก็ ใครมีจี้ซื้อต่อนะครับตัวละครตัวนี้มีป้องกันซื้อต่อ ในตัวนะครับผมนะ เราก็ใช้ S นะครับผมเป็นน้องกวางนะครับน้องกวาง5ตัวนะครับผมไอ้5ใบนะครับผมนะแล้วก็กระต่ายอีก3ชิ้นนะครับผม ในการนำไปแลกนะครับผม ใช้ A บวกก็อย่างละ2ชิ้นนะครับ A บวก2ชิ้น A ธรรมดา2ชิ้นแล้วก็ดอกไม้2ชิ้นแล้วก็รองเท้าอีก1ชิ้นนะครับผมก็อยากจะครบก็ อย่างละ10ชิ้นนะครับผมง่ายๆเลย โอกาส อ๋ออันนี้ก็คือเป็นตั๋วนะครับเหมือนทุกครั้งเลยครับอันนี้จะมีขายตรงร้านค้านะครับผม รอบนี้ก็ ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมีตัวละคร ผีเสื้อสมุทรนะดีสำหรับในกล่องนี้นะครับผมนะ สำหรับอันอื่นไม่ค่อยดีนะครับผมนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นแพ็กเกจนะครับ Black Friday นะครับ เมื่อเราซื้อนะครับในร้านค้านะครับผม เราก็จะสามารถมาเอามาสุ่มได้นะครับผมมาสุ่มกล่องตรงนี้เนาะ แล้วก็มาแลกจี้นะครับผมมีแลกเพชรนะครับผม ตามนี้เลย ก็ ใครมีตังก็จัดไปครับผมผมยังไม่มีตังครับช่วงนี้ก็เลย รีวิวตามมีตามเกิดก่อนแล้วกันนะครับผม <laughs> คือ จะเติมทุกเวนมันก็ไม่ไหวนะครับผมนะ179นะเดือนหนึ่งมันอัปเดตเท่าไหร่ สัปดาห์ละ2ครั้งอ่ะ8นะครับโอ้โห8ครั้งอ่ะอัปเดตเดือนละ8ครั้งไม่ใช่ว่าเล่นๆเลยนะครับผมถ้าเราเติมทุกสัปดาห์นี่ก็ไม่ไหวนะครับผมนะ โอเคในส่วนของตำนานนะครับ349 บาทนะครับผมแล้วก็มี costume นะครับ349เหมือนกันนะครับถือว่าราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับผมใน ตำนานแล้ว costume นะครับผม แล้วก็มีการ์ดมาขายนะครับผม729นะนี่เป็นตัวละครแบบการันตีนะครับผมอันนี้ก็สุ่มแหละอันแรกนะครับผม729เนาะ แล้วก็ 2,500 บาทนะครับผมโอ้โห เอาผีเสื้อสมุทรมาขายนะครับ 2,200 เป็นน้องไนกี้นะผม 1,400 คือแจวอนนะครับผมโอ้โหเอาเรื่องนะผมนะ <laughs> โอ้โห ยังไม่สิ้นเดือนเลยเพื่อนโอ้โหมีตังค์ซื้ออ่ะ แล้วก็รูปบาทต่างๆครับผม349มีคอสตูมพิวด้วยนะผม179อ๋อถือว่าใช้ได้อยู่ถ้ามีตังค์ก็จะจัดอยู่นะครับนะ อันนี้ครับก็คือเป็น ตัวที่เราต้องไปสุ่มกับไอ้กล่องนะครับต่อกล่องที่ผมเปิดให้ดูอะว่ามีอะไรบ้างนะครับมันไม่ค่อยดีครับรอบนี้มีดีก็คือผีเสื้อสมุทรนะครับในกล่องนั้นนะครับผม ใครที่พอมีก็มานะครับก็เลือกดูนะครับผม แล้วตรงนี้นะครับผมเป็นแพ็กการ์ดนะครับผมขาดเล็กขาดน้อยก็ลองมาสุ่มกันดูเนาะตรงนี้ อ่ะไม่มีอะไรแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมกับ 7,838 เพชรนะครับผมเดี๋ยวเราปัดจัดไปเลยดีกว่านะครับ ชักช้าลีลาเดี๋ยวไม่ได้ความนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปจะยาวเปล่านะครับผมนะไปเลย200เพชรแรก โอ้โห A บวกไปตรงไหนแล้วเพื่อน ครั้งที่2ไม่มาเลยครับผม A บวก คือถ้ามาก็แปลกแล้วนะครับผม คือ ผมว่าตัวละครตัวนี้นะมันไม่ต่ำกว่า 20,000 เพชรอ่ะจริงๆนะในความรู้สึกของผมนะครับผม เดี๋ยวเราสุ่มให้มันหมดทั้ง 7,000 นะครับเดี๋ยวเราออกเกมแล้วเข้าใหม่ก่อนนะครับเหมือนกับรีเกมนะครับผม <laughs> เป็นสูตรนะสูตรผมเองนะครับผม ไปครับ คือ อีเวนต์ต่างๆนะครับที่เข้ามานะผมมองว่าแบบ เพชรก็ยังไม่พร้อมเลยอย่างเงี้ย ถ้ามีสัก 15,000 ก็น่าจะพอถูๆไถนะครับผม ใครที่มี 15,000 หรือ 20,000 นะครับชอบเล่นสายวิกนะครับก็จัดไปครับตัวนี้เนาะ ใครที่เป็นสายล้มนะครับก็รอตัวละครตัวอื่นกันแล้วกันนะครับตัวนี้เป็นสายวิกนะครับวิกจ๋าๆเลยก็คือวิกของจริงเลยตัวนี้ โอ้โหเกลือจัดเลยครับผม มา โอ้โห A บวกอยู่ไหนเพื่อน มาต่อ A บวกไม่ออกเลย ไปต่อครับผม รองเท้า5คู่ โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหได้แต่รองเท้ากับดอกไม้อะโอ้โหตายอย่างงี้ ตายแล้ว เรียบร้อยครับผม ได้ A บวกมาชิ้นหนึ่งแล้วครับผมโอ้โห เอาเรื่องครับ 2,000 นะครับ 2,000 นะเมื่อกี้เนี่ย 2,000 เพชรนะครับได้รองเท้าได้ A บวกมาชิ้นเดียวนะครับผมเดี๋ยวรอรับทั้งหมดบ้างนะครับผม รับทีละชิ้นมันจะลีลานะครับแล้วก็มันจะแบบเหมือนลุ้นเกินอะทีละชิ้นนะครับผมนี่เลยกดรับครั้งเดียวเลยครับเราไปลุ้นทีเดียวเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม มา ขอไม่ขออะไรมากครับขอ 7,000 นี้ขอ A บวกสัก4ชิ้นได้ไหม <laughs> จะเป็นไปได้ไหมนะครับผม 7,000 ได้4ชิ้นนี่เดี๋ยวจะปิดให้นะครับผมนะจะหาตังค์มาปิดให้เลยอีเวนต์นี้นะครับผมไปต่อครับผม ตอนนี้ได้ A บวกชิ้นเดียวนะครับ สำหรับใครที่ปิดมาแล้วนะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าใช้กันกี่เพชรนะครับผม รู้สึกว่าไม่น่าจะปิดอะเว้นนี้ <laughs> โอ้โหมี7,000เพชรนะทุกคน เฮ้ย A บวกก็ไม่ออกด้วยนะครับ หนักเลยตอนนี้ เรียบร้อยครับผม มา โอ้โหสุดยอด ไม้แพ็ค รองเท้า5ชิ้น <laughs> โอ้โห เกลือเกิน โอ้โหได้รองเท้ากระดอกไม้ครับผม อ๋อแล้วก็อีเวนต์นี้นะครับสามารถเอาการ์ดไปรวมได้นะครับผมในส่วนของการรวมการ์ดนะอย่าลืมนะครับอัปเกรดให้ครบ20นะครับเลเวล20แล้วก็เราสามารถรวมได้นะครับเราต้องเป็นการ์ดเหมือนกันด้วยนะการ์ดประเภทเดียวกันการ์ดเหมือนกันนะครับการ์ดสลับกันมันจะรวม เป็น S บวกไม่ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมโอ้โห อะไรวะเนี่ย นี่กดมาอย่างนี้เลย มาดิโอ้โห มาดิ โอ้โหได้รองเท้าเยอะมากครับผมแล้ว S นี่ไงกดมาอย่างนี้เลยA บวกได้2ชิ้นแล้วครับผม เท่ากับได้ S ชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็ ไอ้กระต่ายนะครับการ์ดกระต่าย S เรายังไม่ออกมาสักชิ้นเลยนะครับผมรู้สึกมันออกยากเหมือนกันนะครับเนี่ย จะ 7,000 เพชรแล้วนะ เหลือ800เพชรแล้วครับผมจาก 7,600 หรือ 7,800 วะA บวกก็ไม่มาครับผมมาสักชิ้นเถอะ รองเท้าเกลือๆครับผม ดอกไม้ครับผมดอกไม้รองเท้าดอกไม้รองเท้าดอกไม้รองเท้าไม่ไปไหนหรอกเท่ากับได้ S ชิ้นเดียวนะครับเดี๋ยวเรามารับตรงนี้กันดูครับผมเผื่อจะได้ A บวกสักสองชิ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ไป ไม่ขออะไรมากขอ A บวกอีก2ชิ้นพอ ถามว่าปิดไหมคงไม่ปิดละโอ้โหตั้งแค่ 7,000 เพชรนะครับผม น้อยมาก มาดูทั้งหมดครับผมเลื่อนดูเลยข้างล่าง โอ้โห ได้ A บวกชิ้นเดียวเอง 7,888 เพชร เท่ากับได้ A ได้ S ชิ้นเดียวนะครับ A บวกได้มา 3 ชิ้นนะครับผม โอเคครับผม ใครที่ปิดมาเท่าไหร่ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมสำหรับผมไม่น่าจะปิดนะอีเวนต์นี้เพชรผมหมดด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราแลกไปเลยดีกว่านะไหนๆก็ไหนแล้วแลกไปไว้เลย เผื่อฟุกแล้วเปิดได้ A บวกสักชิ้นอะไรประมาณนี้นะ <laughs> ไปครับ ก็ตรงนี้นะครับผมเป็นส่วนของการรวมการ์ดนะครับนี่เลย นี่ มีอาดูบิส มีน้องพริว แล้วก็มี S นะครับ S Event นะครับผม ใครที่อยากจะรวมก็ลองมารวมดูนะครับผม ทองเหลือๆก็ลองมารวมกันดูแล้วกันนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครปิดก็ขอให้ปิดน้อยก็แล้วกันนะครับผม อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย